คนไม่สวรรค์นี่ก็เสียบสักก่อน ผู้ใดเสียบเรียบร้อยผู้ใดอยากอธิษฐานส่วนตัวอธิษฐานสักก่อนครับพร้อมแล้วอธิษฐานเลยมีสิ่งใดดีสิ่งใดงามสิ่งใดเลิศสิ่งใดที่ว่าประเสริฐสิ่งใดคนแม่อยากพบอยากพ่ออยากให้มันเห็นมันได้มันเป็นมันมีมันถูกพี่น้องอธิษฐานเอาเลยเด้อกับใส่ใบมงคลกับไปแลกแบ่งพันก็แลกได้แบ่งร้อยก็แลกได้แลกเอาแบ่งย่อยเด้อที่แท้ๆเหรียญ5เหรียญ10ก็เสียบได้เบิดเสียบตามศรัทธาพี่น้องนั่นละ ผู้ขาแนะนำพี่น้องก็เห็นตามพี่น้องรับรองว่าได้บุญแน่นอนนะครับได้บุญกันสู่คนสู่คนครับพี่น้องบ่แม่นว่าเฮาอยากได้บุญแต่ก็บ่เคยลงทุนจ้ามาฮอดวัดฮอดว่าแล้วก็ยังสาธุยอมมือนำ ครับพี่น้องก็ได้แต่สาธุดีครับอย่าลืมว่าบุญเฮานี่ คำว่าบุญ คำว่าบุญบุญนี่บ่มีผู้ใดปันแจกพอดมันบ่หอนแยกออกได้คือดังไม้ผ่านกลางคือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮากะอิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องกับพี่น้องคำว่าบุญบุญนี่แปลว่าเต็มเลยอิ่มบุญเกิดขึ้นเราต้องยิ้มหัวหาวซื่นบาไทยบุญเพิ่นบอกไว้ปาการคือบุญการท่านประวัติท่านไม่บุญสำเร็จโดยการบริจาคท่านศีลละไม่บุญสำเร็จโดยหาพี่น้องผู้ใดอยากทำบุญตักบาตร108ด้านนี้เด้อเอาเงินใส่ตู้สักวัน เอาเงินใส่ตู้แล้วใส่ไปเลยครับใส่ไปเลยครับครับเอาพี่น้องที่นั่งแล้วผู้ใดนั่งแล้วเสียบเรียบร้อยอธิษฐานส่วนตัวก่อนเด้อ ครับฐานส่วนตัวก่อนขันอยากไล่สดขันอยากถ่ายรูปกับถ่ายก่อนใจเย็นๆนั่งให้ทำจิตใจให้สบายสบายทำน้องคิดดีทำดีพูดดีดีแล้วล่ะครับพี่น้องสิ่งที่มันอิจฉาริษยากิเลสเท่าก้มอยากได้อยากคางอยากมีอยากล่ำอยากพี่น้องได้มากินมาท่านพี่น้องได้ลดละกิเลสลงยังได้หน่อยก็เบาบางลงครับพี่น้องนะครับก็ขออนุโมทนาบุญนางสาวนิสรัตน์ลาดอนพร้อมประกวด100 บาท100 ตารางบาทขออนุโมทนาสาอาจจะเลยครับจะเลยครับ พี่น้องเงินใส่ในตู้กันเด้อ ใส่ในตู้แล้วพี่น้องกันนำเอาถวยเงินใส่ไปเลยครับ พี่น้องท่านใด อยากจะมาทำบุญตักบาตรพระประจำด้านนี้ การทำบุญตักบาตรพระประจำวันเกิดผู้ใดเกิดมือวันใดใส่มือวันนั้นครับ ใส่เจ้าของใส่ให้เพื่อว่าทำบุญให้เทวดาเจ้าของพระประจำวันเกิดเจ้าของรักษาอยู่เด้อแม่เด้อคุณแม่ทาเอากันเด้อโฉนดที่ดินครับต่อมาก็ขออนุโมทนาบุญมอบโฉนดใบนี้ครับผู้คนยังเป็นเศรษฐีที่น่าดินนั่นก็คือนางสาว จุฑามาศนะครับเมืองซ่อง ทำบุญ100 บาท100ตะงอมาแล้วก็คุณบุเรียงกาดอน50 บาท50ตระแล้วก็คุณกิต กิตยศเมืองซ่องนะครับหนึ่งพระหลวงตำบลหาจิตผ้าไตรจีวร พร้อมดอกไม้ธูปเทียนทอง ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ อธิษฐานบูชา แด่พระพุทธ บูชาแด่พระธรรม ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบศาสนา พระศรีอานในอนาคต
ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ
การ
ทุกคนค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม
เบื้องหน้าโน้นเทิ
แล้วก็เข้ามาช่วยกันอุดหนุนนะคะกล่อง
น
gift set ก็ยังเหลือนะคะ
สา
ทุกคนหนึ่งกล่องราคา 299 บาท 1 200พะนาวอ้ายตายแล้ว
ธุสาธุ เอาเสร็จแล้วพี่น้องลุกขึ้น สำหรับผู้ใดมีผ้าสี
1,299 บาท
ให้
สองกล่อง
เอาไปผูกไว้ที่ลูกนิมิตลูกเอกในกลางอุโบสถเด้อ
ตกกล่องละ 1,200 นะคะซื้อ3 กล่องเหลือกล่องละ
ผู้ใดมีแผ่นซื้อนามสกุลเอาไว้วันเดือนปีเกิดเอาไว้จำบ่ได้เขียนแต่ซื้อนามสกุลไปย้อนลงใต้ผ้าขาวๆ
1,100 สามารถหารกันก็ได้นะหาเพื่อนมาจอยก็ได้นะคะทุกคนค่ะ ใครที่โอนฟรีนะคะแล้วก็ใครที่สั่งเก็บปลายทางนะคะบวกเพิ่ม
ฝังไว้ในหลุมลูกนิมิตลูกเอกฝังไว้ลึกๆเลย
50 บาทนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้เด้อ
ครับพี่น้อง ฝังไว้แล้ว